สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการฉีดต้นสละนะครับ ก็จะใช้แฟร์ สอง เอ็กซ์ นะครับ สละเราใช้แค่ประมาณ ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรก็เพียงพอนะครับ ในการฉีดพ่น เดี๋ยวมาดูเทคนิคการฉีดพ่นกันเลยนะครับ เราต้องปรับให้หัวฉีดเป็นละอองฝอยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ฉีดพ่น เข้าบริเวณใบแบบนี้นะครับ ครับ แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยของการพ่นสละนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ